สวัสดีจ้า <coughs> สะดุด สำลักน้ำลายอ่ะ คุณอยู่ในช่อง เฮ้ย ก็แดกอย่างเดียวเลยไม่ไม่ทำงานเลยเหรอ
ก็มึงพูดอีกนิดเดียวมันก็จะจบอยู่แล้วมันทำไมหรอ
โอ้
อ่ะพูดหน่อย
โห
โอเค วันนี้นะคะเรามาในธีมนะคะ นักรบสาวนะคะ จากประเทศต่างๆ ดิฉันเป็นตัวแทนจากประเทศจีนนะคะ หมูหลานนะคะ
หมูหวานเนี่ย
ฉันไม่ใช่มู่หลานนะคะ แต่ฉันคือหมูหวานนะคะ ส่วนเธอนั้นมาจาก
ฉันมานะคะมาจาก
ญี่ปุ่น
เอ่อ ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเป็น
เป็น เกอี
เกย์เฮีย
เกย์กินชา
ไม่ใช่เกใช่ส่วนคนนี้มาจากคำชะโนดแน่นอน
ใช่ค่ะ มาจากคำชะโนดค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำ React นะคะ ก็คือเป็น React MV ไร่งูนะคะ ชื่อชื่อ ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไร
ทำไมอ่ะ
นี่เพลงเขาชื่อนี้สั่งไม่ออกฉันจะโยนให้เธอพูด
สวิช
หรือว่าภาษาไทยนะคะ แปลว่าเพลงไร่งูนะคะ เพราะว่า
ทำไม
ตอนนี้นะคะ งูได้เข้าบ้าน SM แล้วนะคะ งูตัวใหญ่ด้วยก็เลย SM ก็เลยต้องบิวฟอร์มทีมมาเพื่อมาตีงูให้ตาย
จริงๆ อีกนิดนึงจะเป็นเรื่องนี้ค่ะ
เป็นเรื่องอะไร
แม่เบีย
โอเค เพราะว่าเขาแบบผูกเรื่องราวไม่ก็คือวันนี้ที่เราเคยบอกไปว่าเราจะมาทำ
ขูดมะพร้าว
React นี่ไง aespa
aespa
วันนี้เขาแบบ
สาเกาหลี
เขาเรียกว่า comeback เปล่าวะเวฟ
aespa
เอเอส
น่าจะทำมั้ง
อันนี้มีอัลบั้มไหมก
มีอัลบั้มด้วยเขาบอกว่าเขาบอกว่าอัลบั้ม
กำลังถามน้องเวฟที่เป็นแฟนคลับอยู่นะคะ
เราไม่ไม่ได้แฟนคลับขนาดนั้น
ชื่อเดียวกับชื่อชื่อเดียวกับเพลงนี้เลย
โอเค
อ่า มีอัลบั้มแต่ว่าอันนี้ก็เป็น
กับ title track นี้เลย
title track ที่ปล่อยออกมานะคะก็จริง
ค่ะ
ๆ เรากระเทยแอบชอบอย่างที่บอกไปว่า เยวงเนี่ยเขามี story แบบ story แบบ
เขาแปลก
เขามีเมืองเป็นของตัวเองเมืองเขาชื่ออะไรอะเมืองกวางยาเหรอ
กวางยา
กวางยา
อ่า
เขาอยู่ในกวางยาแล้วในกวางยาเนี่ยก็มีง
กวางยา
แต่
ู
ใช่
เธอ
ทำไม
วางอะไรคะ
วังกวางยา
วางยา
ไปเรื่อย
Cut some more and make it make a this level cut
โอเค
วางยา
some more อย่างเงี้ยนึกออกปะฉันชอบนะ
ฉันชอบแต่ว่าฉันจะให้พวกก่อนไปดู
วางยา
MV ฉันให้พวกเธอดู teaser ก่อน เพราะว่าฉันได้แอบเห็นมาแล้วแหละแต่พวกเธอคงน่าจะยังไม่ดู
โอเค กี้โซดอบโซยเหรอ
เฮ้ย
ใช่เป็น teaser กี้ซอสอบโซย
แต่
Later.
โอเค
อ่ะเดี๋ยวใช้ให้ดู
โอ้มาคาร่า นี่ใครอ่ะ
อันนี้คือคาริน่า
โอเค
ดูดิเธอแม่มดน้อยโดเรมีอ่ะแบบ
อุ้ย กวางเหรอ
หน้ากาก
เป็นกวางเหรอหรืออะไรอ่ะ
หรือว่าอะไรผีเสื้อราตรี
อ๋อ
SM SM เขาเป็นกวางยาเธอ
หนิงหนิง
อุ้ย
เออ
แต่นางก็น่า
ดอกไม้
นาบีมีความเป็นผีเสื้ออยู่นะ
พร้อมสู้แล้วค่ะ มันเป็นผีเสื้อ
ผีเสื้อ
เออหรือเมื่อกี้เป็นกวางวะ มีกวางไหมเว็บ
ไม่แน่ใจอ่ะ
หนิงหนิงเป็นเป็น butterfly เป็น
อ่าเมื่อกี้ butterfly
เป็นเนยบิน butterfly
butterfly ใครบัต
butterfly ที่แปลว่าเนยอ่ะ
โอเค
เนยบิน
นาบี นาบี
อันนี้ใคร ผมสั้นใครน้องเวฟ
นี่คือ
ฮะ
ผมสั้น
ผมสั้น
หรือทุกคนเป็นผีเสื้อเหรอ
ชื่ออะไรนะ
นี่ก็ดูเป็นผีเสื้อนะ
ชื่ออะไรวะคนเนี้ยคือตัวตัวจีคือตัวจีชื่ออะไรคะ
จีเซล จีเซล
จีเซล
จีเซล
ดีเซลค่ะ เป็นแบบจะจะจะกำลังจะเรียกว่าดีเซล
อุ๊ย คนนี้ปังสุดส่อง
อุ้ย
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เหมือนเป็นพระจันทร์เหรอ
เออ
ดูเป็นพระจันทร์นะ
อันนี้ดูเป็นยอดมนุษย์สุดเลยเธอ เซเลอร์
เธอเอางี้มันมีความเป็นแบบ
อืม
เกินจริงอ่ะ มันแบบมันมี story แบบ
เราไม่ต้องหาเหตุผลเยอะเพราะว่าทำไมมันเกินจริงไปแล้ว
มัน
ก็
เลย
เกินจริงไปแล้ว
คือกราฟิกสวย
ใช่
เออ
อุ๊ย
อ่ะ
อุ้ย
อุ๊ย เริ่มต้นก็ไม่จริงแล้วมึง
ถ้ำนาคา
มาเราไปดูกันนะคะว่าสี่สาวเราจะตีงูตายไหม เพราะงูเข้าบ้านตัวใหญ่มากค่ะ
ใช่นะคะ
ในผลงานละครเรื่องแม่เบี้ยนะคะ
โอเค
ไปจ้ะ
อุ้ย
อุ๊ย
อนาคอนดา
เธอ
Oh my gosh.
โหไม่กอด
โอ้ my god งู
เจองู
널 깰 아직도 가리고 환각을 펼친 no fella We holla 두렵지 않아 넌
คาริน่าหน้าเยี่ยวมากหน้าเฉี่ยวมากอะ
믿어 너리 fake
นางไปปลุกตัวนั้นของพวกนางมาแล้วเหรอ
무대로 몰아넣어 fake on me Got everybody
นี่ตอนนี้
เหรอ
수치를 느끼게 멘탈을 흔들어 놔
โว้วโว้วโว้ว
I 더는 못 참아 say no 두고 봐 난 좀 savage 너의 dirty
คือ MV เนี้ยเส้นเรื่องนางคือนางอาจจะต้องมาไปปราบยีแบ็คแมมบ้านี่แหละ
เซบีชเหรอ แบล็กแมมบ้า
อ้าวแล้วเกลียดกันไม่ใช่เหรอไหมตอนแรกโพสท่าด้วยกันเลยอะไม่ตีกันเลยเหรอ
มีวิญญาณรายด้วยอ่ะ
เออ มีอีโมจิอ้วกแตก
อุ้ย ก็คือเมา
จะเหยียบย่ำเธอ
โอ้
โอ้ยแตกแล้วโอ้ยขาวงนี้เน้นขาเนาะ
เอ้ยมันก็ได้อยู่นะพี่จูนท่อนฮุกอะมันก็แบบ เนี่ย Gimme
กิมกิม
now มันอย่างเงี้ยมันแบบอย่างเงี้ย
ขออะไร
เอ้ย
แจ๊ะแจ๊ะ
ไม่ชอบอ่ะ
ล้ำมากเลยเธอ
เออมันแบบ
ยิงแล้ว
ล้ำมากเธอตอนเนี้ย
ต้องตีความพอสมควรนะเนี่ย
โอ้ยนางมียิงปึ้งปึ้งปึ้งด้วย
익숙하잖니 양보해 참아야만 돼 어른스럽게
อู้อู้
Up in the glass 난 널 갖고 싶은데 너무
ยิงยิงยิง
ป้าย
I'm going 광야로 gaming 물리쳐
เพลงมันมีความแบบ เฉพาะตัวเหมือนกันนะ
เออ
เฉพาะกลุ่มเหมือนกันนะ
두고 봐 난 좀 savage 너의 재생력
อยู่ที่นี่ค่ะเธอ ทิฟฟานี่
마라 여긴 바로 광야 너의
ตาสองสีไปเลย
เออ
เป็นวงที่มีเพลงหลายอารมณ์มากอะเนาะตั้งแต่
เนาะ
ใช่
แบบก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ใน
ตั้งแต่เดบิวต์อะ
อืม
บางทีเพลงเดียวก็หลายอารมณ์ก็มี
จริง
แต่ฉันฉันท่อนฮุกฉันให้ฉันชอบ
โอ้ยมาแล้ว
มาแล้วยาย AI
อ๋อ AI
มีเอาไว้เพื่อเผื่อคิวไม่ได้
แล้วก็รับงานได้ขึ้นคอนเสิร์ต
รับงานแทนไปเลย
อ๋อเอามาเป็นแดนเซอร์ให้ด้วยเหรอ
ใช่ จุดขายเขาเลย เขามีตัวแบบนี้กัน
จุดขายเขาเลยใช่
อืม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 น่ารัก
มันล้ำอะ มันล้ำล้ำ
นาบีต่อนาบีต่อคนเนี้ย ใช่ไหมเวฟชื่อ
ผมผมลง
นาวิส
เยี่ยผมสั้นน่ะมาขอความช่วยเหลือเหรอ
เออ เออนานาวิคอลลิ่งแล้วไง
สวยสวย
นาวิส
พากไหม
นี่ไง
พากไหมเขาจะพูดว่าอะไรเดินมาหาสีสาวเพราะว่าอะไร
โอ้โอ้มีอนิเมะ
พากลับบ้านหน่อย
คือดีนะสวย
เอาอันนี้น่ารักนะ
อืมนี่ไง
อุ้ยน่ารักเหมือนดูการ์ตูนเลย
เธอมันเดี๋ยวก่อนนะตอนเนี้ยในหนึ่ง MV อะมันมีเยอะมากเลยอะ
เหมือนจะเป็นไบโพล่าแล้วตอนเนี้ย
จริง
อุ้ยอุ้ยชอบชอบอันนี้อีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยฝั่งนี้ได้
กางเกงรุ่งริ่ง
อืมอย่าระเบิดนะข้างหลังนะกลัวเหมือนกันนะ
อะไรใครอีกอะ
โอ้มันเหมือนเพลงอะไรวะ
กูตีความเพลงไม่ถูกแล้วอะ
ใช่
เขาบอกว่าสู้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 
สู้ๆเขาบอกสู้ๆนะแค่นั้นตีแปลออกแค่นั้นแหละ
กิเมนาวสู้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 
อย่ามาขัดจังหวะหลบไป
ไปอุ๊ยอะไรอะไร
และนี่ก็คือประเทศไทยนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมค่ะ
โอเคค่ะ
คลื่นกินไปแล้วค่ะ
อืม
เธอทั้งเหมือนดูหนังไซไฟอยู่อะเมื่อกี้
โอเค มันต้องมีความติมันต้องเกิดความตีตีความที่ลึกซึ้งนิดนึง
เดี๋ยวก่อนนะก่อนจะขอดูอีกรอบหนึ่งอะฉันว่าอันเนี้ยเหมือนเป็นแบบ
อืม
feel เปิดตัวปะเหมือนเหมือนเพิ่งเข้าไปแค่เมืองเมืองเนี้ย
อืมน่าจะ
แล้วเยนาบีทมาขอความช่วยเหลือถูกไหมว่าแบบ
เออ
โอ้มันมีเส้นเรื่องเหรอเนี่ย
เธอไปตีงูให้ฉันหน่อย งูเข้าบ้านฉันไม่ไหวแล้วตัวใหญ่มาก
ทำไมไม่เรียกอันนี้อพปล
ใช่ จบแล้วเนี่ย แล้วเพราะอันเนี้ยมันยังไม่ตีงูไง
เออเดิน
อืม
อาจจะอัลบั้มเนี้ยอาจจะแบบ เริ่มตั้งแต่ต้นเลยจนจบเพลง
เออ
track สุดท้ายอาจจะงูตาย
สิบเพลงสู้
หรือว่า
โดยอะไรการใช้มะนาววางไว้ตามมุมบ้านงูเห่า
กัน
พวก
งูเห่ากลัวมะนาว
พวกชีต้องไปเรียนกับวอร์ดลอร์ดวอลเดอมอร์
เพราะว่านางจะ
ใช่
จะได้คุยกับงู
โอเค
พาเซลเราหน่อย
หรือว่าเรียนกับนี่ เจ้าแม่นาคี
อุ้ย
โอเค ฉันขอดูอีกรอบหนึ่ง
พี่นิว
ได้
ฉันว่ามันฉันว่ามันหลายอารมณ์จริงแต่ฉัน
ภาษาพาเซลพูดไง
แต่
ภาษา
ขอ
ว่าแต้วแต้วต้องโคฟแต้วต้องโคฟ
ภาเซ พูดยังไงอะ ภาษาบราซิลพูดยังไง รู้จักแต่ภาษาภาษา
รู้จักภาษาภาษา
โอเค
มาดามมดเหรอ
เป๊ะอะ
อ่ะขอดูอีกรอบหนึ่ง
งูรัด ฉันโดน
เนี่ยแล้วไหนบอกไม่
ฉันโดน
เอองูรัด
แล้วไหนบอกไม่ถูกกันแล้วมารัด
ฉันโดนงูรัด
I'm a killer 널 깰 아직도 가리고 환각을 catch no fella We holla
วีฮอล
두렵지 않아 no no 희투하라
แต่ที่เขาเคลมกันว่าเบอร์หนึ่ง gen สี่ไม่เกินจริงเนี่ยก็ได้นะซึ่งว่าวงนี้มีดูมีแบบ potential จะไปแบบ
มันเป็นยุคเขาแล้วว่า
มันเป็นยุคเอิมยุคใหม่แล้วอะ
두고 봐 난 좀 savage 너의 dirty한 play 더는 두고 볼 수 없어 나를 무너뜨리고 싶은 내 환각들이 점점 너를 구축할 이유가 돼 Savage 널 부셔 깨줄게
ฉันชอบครึ่งเพลงแรก ตั้งแต่ต้นจนถึงฮุกแรก แต่ฮุกหลังแต่ท่อนหลังมีความแบบหลายอารมณ์หน่อย
ฉันชอบ
ปรับตัวไม่ทัน
วงนี้เป็นอย่างนี้แหละเธอ
Get me get me now
ทำไมฉันรู้สึกว่าอยากไออยู่ตลอดเวลาเลย
เขาบอกอย่างเงี้ยเธอกินผงชูรสหรือเปล่า คาริน่าคือได้มาก
เนาะ
ละสายตาจากชีไม่ได้จริงๆนะ หน้าชีอะอืม
ข้างหลังคือสัญลักษณ์อะไรอะเวฟ
ฮะ
กลมๆอะ
กลมๆไหน
มีความหมายไหม เหมือนจะเห็นหลายฉากเหลือเกิน
อืมไฟวงช่างแต่งหน้า
โอเค ได้เลย
ไม่ได้เก็บ
두고 봐 난 좀 savage 너의 재생력을 막아
ฉันจะขัดขวางการคืนชีพของเธอ นึกออกมา อย่าลืมว่าที่นี่คือกวางยานะ
เฮ้ย นี่มันบ้านของฉัน
ฉันจะทุบเธอให้แหลกสลายโอ้
แต่ก่อนอื่นฉันขอเปลี่ยนสีคอนแทคเลนส์ก่อน
จริง
สองสี่
ฉันจะเหยียบย่ำเธอเองโอ้กำลังอ่านซับไทยนะคุณผู้ชม
เหยียบย่ำเธอเองโอ้
จาก
น้ำมาแล้วเห็นไหมเมื่อกี้น้ำมา
นามาแล้วคุณผู้
มาแล้ว
แล้ว
ชมต้องเก็บของขึ้นชั้นสองแล้ว
มาแล้ว
น้ำมาแล้วค่ะ
รีบเต้นเร็ว ออกไปวงข้างหลังรู้แล้วความมีตา
เดวินเทอร์ก็ถือปืนไปดิ
อะแต่พอฟังรอบสองอะ ก็เริ่มเข้าหูแล้ว เริ่มปรับหูเริ่มปรับได้แล้วแต่เมื่อกี้รอบแรกมีความงงหน่อยนึง
โอเค
เออ
ยิ้มหวาน
นาวิทมาแล้ว นาวิทมาขอความช่วยเหลือ พวกเธอต้องช่วยฉันนะ ฉันกลัวงู ฉันกลัวหนังงูมันลื่น เธอไปตีมันหน่อย
ฉันไปแล้วจ้าฉันมาแล้วมากับฉันจ้า
จะไปแล้วนะ ไปเลยจ้า
บินได้เลย
ไป
เจ้าผีเสื้อนำทาง
ไป
ไป ไปตีงู
แต่ก็เต้นตายเหมือนกันนะ
จริงๆต้องใช้นี่นะ เชือกกล้วยนะ เพราะว่างูเหลือมเวลาโดนเชือกกล้วยมันจะอ่อนละทวนจักรจีเป็นความเชื่อทางราชบุรีของฉัน
สุด
เออ
ๆ เดินค่ะ เดินค่ะ
สับไปเลยนี่คือใครฟามีตายังไง
เออ นี่คือความเมตตาเธอ ยิง
ยิงกำแพงกั้นน้ำแตก
แปด
ยิงตาแตก อันนี้คือที่มาของตา
ตาแตก
อ๋อเหรอ
แตก
อ๋อยิงตาแตก
ตาแตกเลย
ถล่มแล้วเธอ
แล้วงูตายไหมไม่ใช่ดิ อันนี้ยิงแค่ตาหรืองูตายแล้ววะ เออหรืองูตายแล้ว
งูหายไปไหน
นี่มัน มันเป็นปริศนาเธอ นี่เป็นสิ่งที่เขาทิ้งไว้
งูอ่ะ
หรือว่าเราดูไม่รู้เรื่อง
เราต้องไปหางู
เธอมัวแต่แปลไงโง่น่ะ
ใช่ คือเอางี้ ฉันขอแยกเป็นสองส่วน ระหว่างเพลงกับ MV โอเคเพลง
MV
เพลงได้เพราะว่าเขาไม่ได้แบบครั้งที่แล้วมันจะมีแบบเต้นเต้นอยู่ดีๆก็
อืม
โบ๊ะแบบ
ก็ช้าลงไปเลยอย่างนี้เออ
ช้าลงไป next level ปะ
แจนจะมันจะจะคิงก็มาอย่างเงี้ยนึกออกไหมเธออยู่เรื่องเขา
เออ ที่เกาหลีเขาไอ้นี่ไงประกาศไงว่างดให้เด็กอะฟังเพลงนี้ช่วงใกล้สอบเพราะว่าเด็กเกาหลีอะมันฟังเพลงนี้แล้วมันปรับ
มันสวิงเหรอ
มันใช่มันสวิงมันสวิงแล้วมันสอบกันไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าแบบรณรงค์ว่าห้ามฟังเพลงนี้ช่วงสอบ
มาไบโพล่าเหรอ I'm on the next
แต่ที่เขาเกาหลีเขาเคร่งมากเลยนะเรื่องการสอบการอะไรเงี้ยคือเขาจะแบบปิดทุกอย่าง
ใช่
ใช่เขาจะ
มือจะเงียบอันนี้หมดเลยวันที่สอบอืม
เรื่องราวของการศึกษาแต่ว่าพอเมื่อกี้อะเพลงก็เป็นส่วนของโอเคมันได้อยู่ฉันชอบนะ
เออ
พอไปถึง MV
อืม
สารภาพตรงๆ ไม่เข้าใจเลย
ว่า
เอางี้
เพราะว่าฉันไม่ได้อ่าน ฉันไม่ได้รู้เรื่องราวเขาเยอะขนาดนั้น
เราไม่เราไม่ได้ติดตามเรื่องเส้นเรื่องมาไง่
ใช
ใช่ คือฉันน่ะรู้เพราะว่าฉันน่ะไปเล่น TikTok แล้วฉันเจอคนเขาสรุปไว้ แต่ถ้าเป็นขาจรที่แวะมาดู
อืม
MV นี้ ก็จะไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่า
เพราะว่ามันมีเบื้องมันมีข้างหลัง
เพราะ มันมีความว่าต้องติดตามตั้งแต่เพลงแรกที่ปล่อยออกมาสมัยแบบ
อืมอืม
เออ
เพราะว่าวงมันมีคอนแล้วคอนเซ็ปต์มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบ
แบ็คแมมบ้า
ใหม่มาก
เส้นเรื่องคือแบบมันร้อยเรียงกันน่ะ คือยายคนนี้ก็คือเป็นแบบยายสี่คนนี้จะต้องไปฆ่างูที่อยู่ในเมืองกวางยาและยายนานาบิดนาวิทอะไรเนี่ยก็มาขอความช่วยเหลือเนี่ยมันแบบมันเป็นเส้น
อืม
เห็นไหม
เรื่องอ่ะมันต้องเป็นแฟนคลับหรือต้องเป็นคนที่ติดตามเว้ย
โอเค
ถึงจะเข้าใจแต่ว่าถ้าสำหรับฉันเพลง ฟังครั้งแรกรู้สึกว่าฟังยาก
อืม
เพราะว่าด้วยความที่มันแบบมันมีหลายแบบอ่ะ อันนี้ร้อง อันนี้แรปอันนี้ก็
อืม
หยุดร้องแล้ว
หยุดร้องและไปเป็นแบบเพลงแบบจังหวะแบบ ตึบตึบ
เขาเป็น SM เขาจะประมาณนี้
เออแต่ว่าพอฟังรอบที่สองเมื่อกี้เออเริ่มเข้าหู
SM อ่ะ
แล้วนี่นี่ชอบท่อนฮุก
กิมมิกิมินี่เหรอ
ท่อนฮุกมัน ท่อนฮุกมันมีความแบบแล้วท่ามัน
อืมอืมอืม
ดูท่ามันไม่ได้ซับซ้อนมากมันแบบ
กิมิกิ
มันมีแบบท่า signature แบบอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบกระเทยเต้นตามได้
เพราะว่าเพราะว่ามีคนแซวว่าอะไรรู้ไหมท่าเนี้ยโดยใช้ทุกวงเลยเว้ย
เออใช่ คุณผู้ชมเห็นดราม่าอยู่เพราะว่า
นี่เหรอ
ท่าเนี้ย
คนคิดท่าเพลงนี้
เพลงนู้นและเพลงนู้น
ก็คือไปคิดมาให้ค่าย top three ในเกาหลีอะหมดแล้ว YG JYP SM มันก็เลย
ทุกคนก็เลยได้ท่านี้ไป
คุณผู้ชมเลยท่านี้ไปท่าแม่เบี้ยท่างู
ดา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  ดาดาดา
ถ้าแบบอย่าซีหน้าแนท
ไม่แต่รู้ไหมว่าเขาได้ inspiration มาจากไหน
ได้จังไหน
น้ำตากามเทพ
เพราะว่าอะไร
มันจะขู่ฟอฟอฟออย่างเงี้ยเธอนึกออกไหม
ปอ
เธอล้อเลียนพี่ปุกกี้เหรอ
มันเรื่องมันเป็นเรื่องของงูด้วยหนึ่งมันเป็นเรื่องของการกระดิกข้อมือนี่มันลงตัวสุด
อ่า
เออ แต่ว่า ไม่ไม่ไม่รู้สิไม่ไม่รู้สึกว่าพอเวลามันเป็นท่าซ้ำแล้ว แล้วมันจะเป็นปัญหา เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันมันเข้ากับเพลงอะ
ๆอืม
เพราะเธอชอบ
ใช่เพราะ
ฟอ
ชอบง
ฉันชอบฉันฉันไม่ได้ติดอะไร
ู
เออ แต่ว่า MV ก็อย่างที่บอกคือฉันน่ะ รู้ story มาฉันเลยรู้สึกว่า
อืม
อืม
เออ มันแบบ มันมีเรื่องว่ะ
คุณผู้หญิงแปลกหน้าคนสุดท้ายเป็นใครอย่างเงี้ยรู้
เป็นใคร ถ้าไม่อ่านมาก็คือเอ๊ะอีผู้หญิงคนนี้มาทำไม
งูมาทำไม Now is hands to the man that I can
เออ แล้วก็
แล้วแล้วคิดว่าตอนต่อไปมันจะเป็นอะไรสรุปแล้วมันโดนน้ำท่วมหรือเปล่าโอเค
but เนี่ย นี่เขาจบยังไงนะเมื่อกี้เขาไปไหนกัน
ยิงตาแตกไง
ก็ยิงตาแตกไง
แล้วต้าแต่งคือใคร
ก็ไม่รู้ว่าตางูหรือว่า ตางูคือแป้ง
แป้งนะคะตางู
ไม่นางอาจจะแบบเมื่อกี้นางมันเป็นที่ไหนกวางยาเหรอเวฟเมื่อกี้ที่นาง
กวางยา
กวางยา
เต้นน่ะ
น่าจะไปกวางยากันละมั้ง
หรือแค่ยิงลูกตาเพราะว่ารู้สึกว่ามีคน
เธอแต่แบบพอเราคุยกันน่ะ น่าจะไปกวางยากันแล้วมันมันดูมีชีวิตเนอะมันดูเมืองนี้มันมีจริงเหมือนแบบ
กวางยาที่ไหนอะ
แบบเฮ้ยเขาแบบจะบินไปแล้วอะไรสี่สาวจะบินไปกวางยาแล้วอะ
แต่แต่เพลงใน SM หลังๆอะเริ่มพูดถึงกวางยากันแล้วแบบ
วางยากันอยู่แล้วคือเนี่ยไปอ่านมา
คอสโมกวางยา
ใช่ว่า
เกิร์ลเจนจะได้ไปเมืองนี้ไหมเนี่ยเกิร์ลเอ็ม
เออ
แม่ SM เหมือนกวางยาจริงๆมันเป็นพิกัดของตึก SM ปะถ้าที่เราไปอ่านมันเป็นละติจูดอะไรสักอย่าง
อ่
อ่
หนึ่ง
า
าเอาเหรอ
แล้วทีเนี้ยเขาอาจจะแทรกเข้าไปแล้วเด็กรุ่นใหม่ของ SM อ่ะ
ตายแล้วเดี๋ยวขอไปสืบ
คุณผู้ชมถ้าผิดขอขออภัยแต่ว่าอ่านมา
ถ้าผิดมาให้ความรู้กัน
ก็
อ่านมาว่าอย่างนั้น
ใน MV Next Level อ่ะมันเหมือนมันมี
พิกัดละติจูดใช่ไหม
พิกัดแล้วไม่มีคนไป search อันนั้นจริง
ใช่แล้วมันคือตึก SM ไว้เธอ
อ่าก็เป็นไปได้ก็ดูมีประเทศสมมุติ
โอเคมันเป็นประเทศสมมุติที่ เขาไปถามเด็กรุ่นใหม่บางคนก็ก็ยังไม่ได้รู้ขนาดนั้นแต่ว่ารู้ว่าเออกวางยาน่าจะประมาณนี้เพราะว่าค่ายอะหย่อนเนื้อไปอยู่บ้างในท่อนแรปท่อนอะไรก็ตาม
ๆอืม
อืม
ในไม่ใช่แค่วงนี้นะมีมีอยู่บ้างในรุ่นใหม่
ใช่เอ แล้วมันเอาไปเชื่อมกับวงอื่นหมดเลย NCT อะไรมัน
ๆใช่
อ่าโอ
เป็น
แต่ไปถาม
เค
M
รุ่นพี่อย่างเช่นซูเปอร์จูเนียร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
กันมาหมดเลย
ไม่มันอาจจะตก
งง
รุ่นพี่บางคนรู้บางคนก็คืออย่างนี้เออ
คืออะไรกวางยาไม่รู้แต่
ใช่ใช่อ่านมาว่างี้นะถ้าผิดขออภัยแต่ว่าตอนแรกตอนนั้นน่ะสงสัยจริงๆตั้งแต่เพลง Next Level แล้ว
น่าจะมีเขาโครง
แล้วก็แบบเห็นคนเห็นคนพูดว่าวัยรุ่นกวางยาอยู่นั่น
แต่ฉันชอบนะฉันชอบฉันชอบ ฉันชอบ ฉันชอบวงนี้ เพราะว่านั่นแหละฉันถ้าติดตามตั้งแต่แรกอะพอมันรู้ story แล้วมันแบบ
มันดู มีมีอะไรมากขึ้นเนาะ
มันดูมีอะไรแล้วแบบ คือสี่คนมันเป็นแบบ ฉันน่าชอบเกิร์ลกรุ๊ปที่มีมีจำนวนประมาณสี่ฉันคิดว่ามันกำลังดีแล้วมันสามารถโฟกัสได้แต่ละคนครบถ้วนแล้วแต่ละคนมันมี
ใส่ โอเค
character ที่แบบ
อืม
ให้เราจำอ่ะ แต่พอถ้าสมมติวงไหนที่แบบมันเยอะ มันก็เราแบบจุดโฟกัสมันเยอะไงเราก็จะเลือกจำแบบอันหนึ่งคนที่เราชอบจริง
จำไม่ได้
ๆ กับที่เหลือเราก็อาจจะแบบไม่ได้แตะแต่พออันเนี้ยมีสี่อ่ะเออเราก็ดู detail ได้ว่าแบบแต่ละคนเป็นยังไง แล้วก็ MV
ล้ำ
ล้ำคือต่อให้ใช้ CG ก็คือ อ่ะ SM ก็คือยืนหนึ่งเรื่อง CG ไปเลยจ้ะ
อืม
YG ก็คือไม่ใช้
สวย
CG ใช่ไหม แต่ที่นี่ใช้แต่ว่าใช้แบบสวยไปเลยอะแบบ
ใช้แบบ
CG ก็คือทำทำฉาก
เนียนกริบ
ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมเมื่อกี้
อะไรดี
เออเมื่อกี้ดูไม่ออกเลยนะเผลอๆเขา
เพราะว่าเขาน่าจะคิดให้มันรวมกันว่าแบบโอ้โหแต่ว่าเมื่อกี้ก็คือสีเสือฉากเฉอก็ค่อนข้างแบบโอเคถ้าถ้าติดตามมาก็น่าจะรู้เส้นเรื่องอย่างที่อ๋องบอกมัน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 ไม่ได้มาแค่เพลงกับกับวงอ่ะ
ใช่ ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เพลงกับ
มันมามันมาพร้อมเรื่องอ่ะ
MV มันมาพร้อม story แล้วก็
เออ
อันนี้แค่เดบิวต์มาได้แค่เท่าไหร่เองอะปีปีสองปีเองไม่ถึงด้วยมั้ง
อืม
ยังเส้นเรื่องขนาดเนี้ย
อืมก็เจนใหม่
แล้วถ้าอยู่จะหมดสัญญาเจ็ดแปดปีอะเมืองกวางยางต้องเจริญเติบโตไปเป็นอะไร
พูดได้เลยว่าอาจจะต้องทำภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง
ใช่ แต่ว่าอยากจะเตือน
อยากให้ไปเชื่อมโยงกับโลกของ Kingdom อ่ะ
เราอยากจะแอบกระซิบบอกนะคะ ทางเจ้าเมืองกวางยานะคะ
อีฝั่งนี้
ให้เลือกผู้นำดีๆเนอะ
เดี๋ยวน้อง
ใช่ค่ะ
อย่าน้ำท่วมนะ
เดี๋ยวน้ำไม่แน่ใจว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่า
โอเคท่วมไปแล้วเมื่อกี้อุยตะอ่ะเป็นเมืองสมมุติเราพูดถึงเมืองสมมุติไม่ได้ว่าอะไร
กูตา เมืองสม มติวังยาไม่ใช่อยุธย
เป็นเป็นโลก
เอ
า
เสมอ
กวางยาเมืองทิพย์แม่ประเกาหลีมีกวางยาประเทศไทยมีเมืองทิพย์ค่ะ
อ คือเมืองทิพย์ ก็ไปหาเอาว่าเมืองทิพย์อยู่ไหนถ้าหาไม่เจอกวางยาก็หาไม่เจอเหมือนกัน
ถ้าเป็น ถ้า adapt เป็นไทยก็คือสี่สาวจะมีใครบ้าง หนูรัตนาราเคฟกระเทย
แม่หญิงลีพระหัตถ์พระมหาเทวีเจ้า
ไม่ไม่ไม่อย่างนี้จะเป็นนาวีเป็นเจ้าเมือง
อ๋อโอเคโอเค
มีหนูรัตมีนาราเคฟกระเทย
พี่เพชร
มีพี่เพชรปรับบาลาน่าเป๊ะเพชรชี่
กับประโยคที่บอกว่าอย่าชี้หน้าแนท
อย่าชี้หน้าแนท แล้วก็มีเจเบียร์คนละยามอันนี้จะเป็นสี่สาวที่จะต้องไปปราบงู
โอเค
ซึ่งงูของเมืองเนี้ยจะเป็นงูแบบอ่า
งูตองหวา
เป็นแม่สีตาง
งูงวงช้าง งูที่น่ารักน่ารักอะ
โอเค
แล้วเจ้าเมืองนาวิทก็คือ พระมหาเทวีเจ้าคือเดินออกมา
โอเค
อีทิพย์ไปตีงู
นี่คือแบบไทยสไตล์
นี่คือไทยสไตล์แล้วฉากฉันขอชี้ฉากก่อน
ฉันว่าในป่าได้เลยเมื่อกี้
ฉันว่าในป่าที่หนูรัตไปแสดงเรื่องวิภาวดีอะ
ถูกยิง
โอเค
วิภาวดีถ้าถูกยิงเพราะว่ารับ
เรื่องวิภาวดีมันชื่อเรื่องนี้จ้ะ
ชื่อเรื่องอะไร
ป่าไม้
ป่ามาไอ้เรื่องพี่เบนงงเว้ย
มาตัดป่าไม้ทำไม
ประมวล
ปะตาป่าไม้ทำไมฟังโอ๊ยเจ็บ
พี่เบนงง
ไป
ไม่ต้องบอกก่อนว่าพี่เบนน่ะ
ประมวลผลก่อน
พี่ พี่เบนไม่ได้พี่เบนไม่ไม่ไม่ใช่ไม่รู้จักแต่ว่าไม่ได้ตามวงนี้คือ
เออฟังเพลงแล้วก็
พี่เบนน่ะฟังแต่เพลงเลยไม่ได้ดูเคยดู MV สักอันด้วย
เออ วันเนี้ยคือมาดูครั้งแรกเลยอืม
ใช่
เออแต่เราอะตามตั้งแต่แรก
แต่ว่า
เพราะเรา
เพราะ Come on the next
ใช่ next
แต่รู้
level
next เขาต้องไง next
ไอ้พวกเนี้ยดู
next level เลยเลยนะ
เลเวล
level
level
คัสมโมกกินจินเนบะที่จิจะมาขึ้นฉันฟังทุกวันเลย
ใช่ อันนี้คือสี่สาวเรียนมากับครูสมศรี
อยากให้ไปออดิชั่นเหมือนกันนะ
โอเค พี่เบนบอกเลยนะ
YGMM อ่ะ
YGMM อะไปไหมล่ะ
เราร้องแบบเมื่อกี้เหรอ
ใช่
ใช่
ไปเดอะสตาร์ก่อนได้ไหม
อายุเกินอายุเกินแล้ว
เดอะไม่ได้เกิดจากพี่ยงดุพี่ยงไม่เอาเราหรอก
ไม่ไม่มาตรฐานเธอมันได้ YGMM
ก็เกินไป
ใช่ เกินไปปะ
แต่อายุเกินนะ
เฮ้ยแม่
เราอยากเปิดวงแข่งกับซิสซี่
ซีซีเหรอ
ของเราเป็น
ริซซี่
ลิซซี่วงเล็บดวง
โอเคเขามีเพลงอะไร
เปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหม
โอเค
ของ
เออ
เราเหรอ
เราเปลี่ยน
อุ้ย
all member ได้ไหม
เอ้ย
ส่วน
เปลี่ยนสมาชิกออกไปได้ไหมไม่อยากฟัง
อะค่ะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ก็ ก็เลิศชอบกับ keyword ที่คนชาวเน็ตเขาให้พวกนี้ไว้ว่า
วัยรุ่นกวางยาเหรอ
เบอร์หนึ่ง gen สี่ไม่เกินไป ไม่เกินเบอร์
เธอ
ฉันได้
ความประสบความสำเร็จ เธอดูเพลง Next Level ของเขาที่ขึ้น
เออ
เออ
ที่ยังคลองอยู่ใน
ชาร์จอะเนาะ
ในชาร์ตที่ยังไม่มีใครล้ม
อยู่ในชาร์ต แล้วก็เป็นวงที่เดบิวต์มาปุ๊บ ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ใหญ่หรือเป็นจีวงชี่มั้ง
โอเค
ก็ถือว่าเลิศนะเธอ
งั้นเราเลือกเป็นคนละคนแล้วเราก่อนลาเราเลือกเป็นเธอเลือกเป็นใคร เวฟมานี่เวฟเรามาเป็นสี่คนให้มันครบ
ฉัน
ฉันขอเป็น
จริงๆฉันอยากเป็นฉันอยากเป็น
คาริน่าจบ
จริงๆฉันอยากเป็นงูนะ แต่มันไม่มีอะ
อ้าว
ฉันขอเป็นนี้แล้วกัน ฉันเป็นนี่ หนิง
เป็นหนี้เหรอ
เป็นนี่
หนิงเป็น
หนิงหนิง
เป็นหนี้
นี่ใช่เป็นนี่อยู่
เธอเป็นนี่ฉันรู้อะนะเรื่องนั้น
ฉันขอเป็นหนิงหนิง
โอเค ฉันเป็น
อุ้ย
อ้าวอยากเป็นหนิงหนิงเหรอ กูเป็นวินเทอร์ก็ได้อะกูเป็นวินเทอร์ก็ได้
ฉันเป็น กูอ้าวก็
นี่จำชื่อไม่ได้นี่ขอเป็นผมสั้นละกัน
ผมสั้นชื่ออะไร
วินเทอร์วินเทอร์ผม
ไม่ใช่แกสบี้ ไม่ใช่แกสบี้ชื่ออะไร
จีเซล
จีเซล
ไม่ใช่
อ้าว
ผมสั้นวินเทอร์ถูกแล้ว
อ้าว
โอ้ยอะไรเว็บกูพูดกูเรียกวินเทอร์อีกคนมาตลอดนะ กูต้องอัดใหม่ปะเนี้ย
ผมสั้นแบบวิน
ไม่ มึงอะบอกว่าผมสั้นที่ว่าจีอะไรนะจีอะไรนะใช่ไหม
นี่
จีดากอนค่ะ
โอเค
โอเค จบมานี่
เฮ้ย
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ใช่
มึงเข้าใจผิดมาตั้งแต่ต้นเลยปะ
ผมสั้นวินเทอร์
ผมสั้นอะวินเทอร์ฉันอะไปเรียกยายแกสบี้อะไม่ใช่แกสบี้
เออ
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจะปิดรายการกูกูคิดชื่อให้ทุกคนแล้วสำหรับวันนี้พวกเรานะคะ
จีเซลอะ อ่า
จากเพจโฮสี่คนนะคะ
ค่ะ
ตะมินดอทโกนะคะ จาก B Mix ต้องลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
เราพูดผิด โอเค
ตอนนี้กิฟซ่ากิฟซี่แนนนี่เบล
ถ้าจะด่า ถ้าจะด่านะคะ รบกวน at ด่าน้องเวฟนะคะ น้องเวฟเป็นคนให้ข้อมูล
เอา ไม่แต่ผมผม
โยนกูโยน
เอางี้
เป็นวินเทอร์ถูกเลยอันนั้นเป็น
ก่อน
รบกวนแฟนคลับมาเมนเพราะว่าเราชอบที่มีคนบอกว่า
วินเทอร์
เออไม่ใช่มีคนหนึ่งอะ
ใส่เสื้อสีชมพู ผมไฮไลท์สีชมพูชื่อนี้นี่
เออ
ผมสั้นไฮไลท์สีแดงชื่อนี้อย่างนี้บอกมาได้
อะโอเค
เอา
น้องบอกมาดิก็ดี
ก็บอกก็บอกมาอยากบอกก็บอกไม่อยากบอกก็ให้มันเข้าใจผิดอยู่แล้วแหละ
นี่ เอ้ยขอ
แต่ถ้าคนไม่ดูถึงตอนจบตอนนี้ก็คือด่าตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ
ด่าแต่ต้นคลิปละ
จริง
ก่อนด่า
ก่อนด่าดูให้จบ
ดูให้จบ
หรืออีพวกที่ด่าไปก่อนแล้วอะแล้วพอมาดูจบตอนเนี้ย ไปลบหรือไม่ต้องลบไปพิมพ์ขอโทษหน่อย นี่ขอเมาส์แป๊บหนึ่งสามนาทีอ้าวคน
อ๋อ เฮ้ยนานนะสามนาทีอะ
สองนาที คนใน YouTube อะดีนะ เราพูดอะไรผิดอะเขาอะก็จะมาแก้เขา
ช่วยแก้ให้
เขาดูตั้งแต่ต้นไงเธอ
อะเขาเขาอะจะมาด้วยเหตุและผลแล้วบอกว่าเออทำไมนู่นนี่นั่น นี่ฉันไม่เจอแฟนแฟนคลับของวงเกาหลีวงฉันไม่เอ่ยชื่อแล้วกันวงเกาหลีวงนึงที่เราเพิ่งทำ react กันไปเร็วๆเนี้ยแหละ ในแอปพลิเคชันแอปหนึ่งโอ้โหอีดอกแบบ มึงคือแบบ
พูดผิดไม่ได้
พูดผิดไม่ได้เลยคุณยอมรับไม่มีเหตุผลอะไรไปเลย เอายกเหตุผลหีแต่อะไรมาไม่รู้แล้วมาด่าแบบ มาด่า
เลิศ
แบบมึงอีพวกนี้มันด่าค่ายมันด่าค่ายแรงจริงนี่นึกว่าหุยมึงโกรธแบบเขาทำให้มึงไม่พอใจขนาดนี้ มึงต้องไปสมัครงานที่ค่ายแล้วมึงไปเปลี่ยนแปลงค่ายเขาให้ได้สิ
กูตีหี
กูตีแบบ
ให้พังทุกคนเลยนะ
อยากตีแบบหืมแบบ อยากตีหีแบบ อีเด็กพวกนี้นี่
เอาอะไรนะ ไอ้ฟุตเหล็กเค
พูดไปเรื่อย
เอาฟุตเหล็กเค
จริงก็เลย
เอาไว้ว่าเพศหญิงเลยนะ
ก็เลยจะเลิกเล่นอีแอปพลิเคชันนั้นแล้ว
เออ
เลิกลงแล้วไม่ลงแล้ว เพราะว่าคนในนั้นมันปลุกประสาท
จะเม้นน่ะเอาหน้าจริงมา ไม่ใช่ขึ้นสีขาวสีดำ
จริงด่าเนี่ย ด่าว่า
พิมพ์ให้ถูก
แอปอะไรนะ
แล้วดูคลิปเอาให้จบ เดี๋ยวเจ็บคอ
ดูให้จบ
เดี๋ยวเจ็บคอดู
แอปอะไรนะ
ที่
ขึ้นต้นด้วยติ๊กนำลงท้ายด้วยตอบอ๋อ
เออ
เออ ก็เอียบนั้นไม่ให้กูลงได้แค่สามนาที
ถ้ากูลงได้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยกูลงหมด แล้วมึงก็ดูให้จบ ไม่ใช่เลือกดูกอกอกอพอกูพูดผิดก็ไม่รู้ว่ากูพูดเล่น
เหนื่อยวะอ่ะแต่ว่า aespa คือดีมากค่ะทั้งหมดปรบมือให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผมสั้นคือวินเทอร์นะคะ
ผมสั้นคือวินเทอร์นะคะ
โอเคผมสั้นวินเทอร์
เออแค่นั้นแหละ ก็บางคนเรามันจะผิดกันไม่ได้หรอคุณผู้ชมแค่นี้นะไปแล้วนะ
คุณผู้ชม
ผิดเป็นครูนะ
กดไลค์ กดไลค์
เออ
กดแชร์ให้พวกเราด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวช่องนี้จะพยายามจำชื่อนักร้องให้ได้นะคะ
ใช่ ตอนเนี้ยคุณผู้ชมขา
ใช่ วงนี้จำได้แล้วจำง่าย เพราะว่ามีสี่คนไม่ต้องใช้สมองเยอะเท่าไหร่
อืม
จำได้แล้วใช่ไหม
คนไหนวินเทอร์
ผมสั้น
ผมสั้นวินเทอร์
อืม กูจำได้คนเดียวเพราะว่ามึงพูดสามรอบแล้ว
ยายหน้าคมยายหน้าคมนี่
คาริน่า
คาริน่า
ผมแดงหนิงหนิง
หนิงหนิงหนิง
นิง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 จะนี่จะหน้าหวานหน่อย
และอีกคนชื่อจีเซล
จีเซลดีฉันขอเรียกว่าดีเซลแล้วกันเพราะว่าจีมอะออกเสียงยาก
จี
อะไรนะ
ฉันขอเรียกว่าดีเซล
มันแพงนะช่วงเนี้
เอ้ย
โอเค
ยแม่
น้ำหน้าน้ำมันน่ะเนาะ
โอเคนะ
เออ
ช่วงนี้ขึ้นแล้วนะ
คนประเทศเหี้ยอะไรน้ำมันแพงชิบหาย งง
ไปแล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน
โอเคแค่นี้แหละ
ไปกินน้ำดื่มก่อน ใจร้อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
น้ำดื่มอะไร
น้ำดื่มตรา
แบ็คแมมบ้า
พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ไปแล้วค่ะ